สวัสดีครับผมวันนี้ผม Adventure เกียนออนไลน์นะครับ ไอ้ <laughs> เหี้ยเดี๋ยวดิวันนี้เราจะมาชนะจินด้วยความจนนะฮะนี่ครับ
สตันแมน50 บาท
<laughs> ปันเหี้ยอะไร มาไอ้สัตว์
มันจ้างผมมา50 บาทนะบอกให้ยอมแพ้หน่อย
ไม่จริงครับมันไม่ยอมให้ผมครับ หรอ เออทางแม่งมาเด้
กูจะไม่มึงชนะแหละเอาที
เอาดิ
มึงจะได้อัดใหม่แล้วกูให้เกียรติอัด
ไม่รู้มาไอ้สัตว์ ได้หมดอะ นี่ครับ นะครับนี่เราเกียนตรงนี้ครับผม แม่งยืนเผลอครับเสร็จครับนี่ อ้าวแม่งไปไหนแล้วไม่รู้ครับโหเสร็จผมเลยอย่างเงี้ย เยี่ยมยอดกระเทียมดองมากเลยครับ จัดว่าแจ่มครับ นี่ฟันไม่ใหญ่ครับเอ้ยฟันไม่ยั้งครับฟันไม่ยั้งครับ อ้าวหลุดครับโอ้โหชนะครับผม นี่